เป็นยังไง
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาพี่เพื่อนเพื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเพชรกล้าเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ขอนำเสนอนะครับ เครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับ ขออภัยนะครับพอดีมือไปสะดุดนะครับ เป็นเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ2เล่มนะครับขนาดต่างกันนะครับขนาดพกพา1เล่มแล้วก็ขนาดควานช้าง1เล่มนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ทั้ง2เล่มนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผม ครับ เรามาชมเล่มแรกกันนะครับ ครับเรามาชมเล่มควานช้างก่อนนะครับ เล่มนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่15นิ้วนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ทำจากไม้เนื้อแข็งนะครับนี่นะครับ สีดำออกคล้ำๆนะครับไม่ดำสนิทนะครับ เห็นไหมครับ เป็นไม้เนื้อแข็งถือว่ามีดเล่มนี้นะครับ เป็นทำจากไม้เนื้อแข็งทั้งด้ามและฝักนะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์เกือบเต็มร้อยเลยนะครับเนี่ยครับทั้งสองเล่มนะครับทั้งเล่มเล็กนะครับขนาดพกพานะครับ นี่นะครับ ตัดรัดด้ามนี่เป็นเหล็กนะครับ แหมรัดฝักตรงนี้ทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ ฝักนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับมีดนะครับสไตล์ ยุคต้นยุคโบราณนะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็ถือว่า ผ่านกาลเวลามานะครับ 80-90 ปีได้นะครับนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่15นิ้วนะครับ ใบมีดนะครับ ชมใบมีดนะครับนี่ครับ ใบมีด9นิ้วนะครับ นี่ครับตอกอักขระนะครับลายนี้ก็ถือว่า ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับ หายากเช่นกันนะครับนี่นะครับ ขอซูมดูนิดๆนะครับ ใบมีดลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยครับตอกเป็นยันตีนะครับ นะครับ ตอกอักขระพระคาถานะครับ ข้างบนเป็นร่องเลือดนะครับ ตรงกลางนะครับ จะเป็นอักขระพระคาถานะครับภาษาขอมนะครับแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นลายกระดูกงูนะครับ ชมใบมีดนะครับเห็นไหมครับเขาจะเป็น คล้ายๆสนิมขุมนะครับแต่ ไม่ขึ้นสนิมนะครับนี่ครับ ที่ ทำจากเหล็กที่มีส่วนผสมนะครับจากเหล็กพุทธคุณนะครับเหล็กมงคลเหล็กอาถรรพ์นะครับ ตะปูตอกลงผีตะปูสังขวนรนะครับเหล็กล้อเกวียนนะครับ นี่นะครับเหล็กน้ำพีนะครับที่ ฝา บาดแตกอย่างนี้นะครับพวกเหล็กอาถรรพ์นะครับนี่นะครับ เอามาผสมผสานหล่อหลอมกันมานะครับแล้วเข้ากันแล้วก็มาตีเป็นใบมีดนะครับเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกวยนะครับยุคต้นๆนะครับจะต้องเป็นเหล็กอย่างนี้นะครับ ข้างนะครับ แน่นแห้งไม่โยกไม่คลอนนะครับ ครับด้านนี้ก็เป็นยันตรีนะครับ อักขระพระคาถานะครับ ต้นนะโมพุทธยะนะครับ รอยกระดูกงูนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับผม ครับเรามาชมเล่มที่2นะครับ เล่มนี้นะครับเป็นขนาดพกพานะครับ นี่ครับยาวอยู่ที่10 นิ้วครึ่งนะครับ ทำจากไม้พยูงนะครับทั้งด้ามและฝักนะครับเล่มนี้นะครับ โดดเด่นเลยนะครับ นี่ครับดูกันดัดด้ามตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเหล็กนะครับนี่ครับ มีรอยนะครับ จากธรรมชาติเห็นไหมครับนี่นะครับที่ผ่านมา 80-90 ปีนะครับนี่นะครับ เหล็กนะครับ ถัดมานะครับ แหมรัดฝักตรงนี้นะครับเป็นทองเหลืองนะครับ ตรงโคนฝักนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับสีไม้พยุงนะครับนี่นะครับ ลายแตกลายยุบตัวของเขานะครับ นี่นะครับ ขาวๆนี้นะครับ เขาจะเรียกกระพี้ไม้นะครับนี่นะครับถ้าประชา ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านนะครับบ้านๆเรียกนะครับแต่ถ้า ศัพท์จริงๆเขาเรียกแต่ละพื้นที่เขาเรียกไม่เหมือนกันนะครับแต่ทางผมนี่เขาจะเรียกกระพี้ไม้นะครับ ที่ว่าเปลือกชั้นในนะครับเปลือกชั้นในก่อนจะถึงแก่นไม้นะครับนี่นะครับ กระพี้ไม้นะครับ เขาจะเป็นลวดลายแบบธรรมชาตินะครับเป็นสองสีนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้า ช่างชาวบ้านธรรมดาชาวบ้านบ้านๆเราทำฝักนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือสมัยก่อนนะครับก็จะ ไม่ค่อยทันสมัยนะครับไม่ทันสมัยแบบยุคของเรานะครับยุคทุกวันนี้นะครับเห็นไหมครับจะเป็นคลื่นๆเห็นไหมครับ จาก รอยฟันรอยถากนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าเป็นทุกวันนี้เขาจะมีกบมี สว่านมีตัวตรงตัวเจียนะครับ ไม้เขาจะเรียบสวยงามนะครับ แต่เมื่อก่อนจะไม่มีแบบนี้นะครับ ฝีมือล้วนๆเลยนะครับนี่นะครับให้ดูธรรมชาติของไม้พยุงนะครับ ถ้าเราลงน้ำมันลงสแลกหน่อยนึงเราสีเขาโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ไม้พยุงไม้ ชิงชันนะครับ พวกนี้จะเด่นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับดูความเก่าของเขานะครับ มาชมใบมีดนะครับ ใบมีดเล่มนี้นะครับ ยาว อยู่ที่6นิ้วนะครับ เกือบ6นิ้วนะครับ5นิ้วกว่านะครับ เห็นไหมครับยังเหลืออีกนิดนึงจะ6นิ้วนะครับ ตอกเป็นลายนาคสมพงษ์นะครับ เล่มนี้ หรือลายนาคเกี้ยวนะครับ นี่นะครับ ครับใครธรรมชาติจับนะครับ ไม่ได้ขัดไม่ได้ถูนะครับ บูชามายังไงผมก็มารีวิวให้ชมเลยนะครับ สังเกตดูรอยตอกอักขระนะครับนี่นะครับตอกตัวนาคนะครับ ใช้สิ่วตอกนะครับนี่นะครับ จะมีตัวสลับขึ้นบนมั่งหางขึ้นบนมั่งนะครับนี่นะครับ แต่ก็ถือว่าสวยงามนะครับ เป็นหน้าของช่างสอนนะครับ งานของช่างสอนนะครับ นี่นะครับ ตอกในสวยงามของช่างสอนถือว่าเป็นนาคที่อ่อนช้อยสวยงามนะครับ ด้านนี้นะครับ เป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะโมพุทธายะนะครับนี่นะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับปลายมีดนะครับ มีดหนานะครับเผื่อท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับ ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ โทรมาได้นะครับผมที่ 0610591663 นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ